พี่น้องคะ มื้อนี้ยายจีนมาเล่นเขื่อน ว่าสิมาหากินต้มปลา สิมีปลาบ่ คือเป็นมิดๆ ซีรีซันล่อนจั่งซี้วะ โอ้ งัวน้อยคือมีแต่ตัวอ้วนๆ แท้วะ งัวน้อยคือเป็นตาฮักแท้วะ อีหล่า อีหล่า บักละ ใบ ใบ คือตาฮักแท้วะ เออ ใบ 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 เฮ้ย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย หล่อจังเลย สวยจังเลย ว้าย ตัวเมียตัวนี้แหม <laughs> สวยจังเลย อันนี้ก็หล่อจังเลยตัวนี้ อู้ หล่อจังเลย พุ้นน่ะ สามตัวหนึ่ง มื้อนี้ยายจีนตาพองว่าสิมาหาปลาพี่น้อง อยากกินต้มปลาเขื่อน สิได้กินบ่ โอ้โห งัวน้อยย่างลัดเด้อ ว่าสิย่างไปส่องเบิ่ง คือบ่มีเพี้ยนเพี้ยนจักคน คือบ่มีหมู่จักคน เบ้ เบ้น้อย เบ้น้อย มีคนมาหาปลาบ่ เบ้น้อย อำเบ้ เด็กน้อยก็อยู่นำกัน ห้าโต ย่างไปเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง หาปลาหาหอย มื้อนี้ออกจากทุ่งนาลงมาเขื่อนอุบลรัตน์เพีย หางเขื่อนอุบลรัตน์ พุ้นน่ะ เขาเจ้ามาหาปลาหาหอยอยู่เด้ล่ะ ส่องเบิ่งก่อนมันสิมีปลาขึ้นบ่ยามมื้อแลง แต่มาฮอดพี่น้องค่ะ ต่อ เห็นเขาเจ้าว่ามางุมต่อ เขาเจ้ามาท่าใดหนองใด แดด แดด ใกล้สิเที่ยงแล้ว มันมีปลาบ่นี่ ย่างเบิ่งก่อน ดินคือแหลวแท้ เป็นตาบ่มีปูมีปลา ตาพองบอกมาส่องเบิ่ง เกิบบ่ทันใส่อยู่ ว้าย มันหล่มตัวนี้ มีฮอยคนหาบ่นี่ คือเป็นแดดแดดฮ้อนฮ้อน สิไปหาหลบฮ่มก่อนแหละ แดดอ่อน มีหอยบ่วะ ไม่มี ชมเขื่อนพี่น้อง ชมเขื่อน พุ้น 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 บรรยากาศสวยงามมาก